ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาติดตามรายงานสภาพอากาศในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ส่วนมากจะเป็นบริเวณเทือกเขาทางด้านทิศตะวันตกของประเทศไทยและบริเวณใกล้ชายฝั่งของภาคตะวันออกซึ่งจะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสิบของพื้นที่ โดยในช่วงนี้ก็ยังคงมีอุณหภูมิสูงและมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ซึ่งอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ภาคเหนือที่ สี่สิบ องศาเซลเซียสส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิสูงสุดได้ที่ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ส่วนในวันพรุ่งนี้ประเทศไทยตอนบนก็ยังคงถูกปกคลุมด้วยหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน ซึ่งยังคงทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลงพัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ก็ต้องขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้จะมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นจึงทำให้มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ และผลพวงจากลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยมีกำลังอ่อนจึงทำให้ฝุ่นละอองและหมอกควันเริ่มสะสมเพิ่มมากขึ้นซึ่งจะทำให้บางท่านมีอาการแสบตาและหายใจไม่สะดวกได้ก็ขอให้ทุกท่านเฝ้าระวังในจุดนี้เอาไว้ด้วยนะคะโดยในส่วนของสภาพอากาศในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ในบริเวณภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิและนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆบางส่วน กับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส จากพยากรณ์อากาศจะเห็นได้ว่าในบริเวณตอนบนของประเทศ อุณหภูมิจะสูงอย่างต่อเนื่อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยค่ะ ส่วนในบริเวณภาคใต้ยังมีฝนตกกระจายตัวได้เล็กน้อยในบางพื้นที่ ซึ่งขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคใต้ดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยเช่นกันค่ะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปอีกแล้วนะคะ ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ